สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอ่ามาชมบรรยากาศตอนเย็นนะครับบ้านนี้ ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆตะเวนตกดิน ครับ ที่ตะวันตกตะเวนกำลังตกดินใน ทุ่งให้ทุ่งนา ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาครับนาเข้าตรงนี้ครับ นาเข้าครับน้ำเต็มน้ำ นะครับ พายุเข้าเมื่อนี้ ทุ่งให้ทุ่งนา อ่า ผักเผือก ผักส่วนคอกส่วนครัวกล้วย อันนี้ก็ น่าเป็น น้ำเราน้ำไว้หดต้นกล้วยต้นแค เออเฮา แล้วก็เงาะเงาะใบตายช่วงมันเป็นแดดไปมันตาย ก็มาใหม่แล้วตอนนี้เก็บไว้ก่อนให้มันเลี้ยงกันไว้นะครับ นะครับไม่ต้องปลูกเดี่ยวๆครับมีพี่เลี้ยงบ้างนะครับ จะเป็นหญ้าอะไรไม่รู้นะครับอันนี้ก็ตะไคร้หอม ไว้จุดไล่ยุงครับกล้วยหอม นะครับที่เราปลูกไว้ครับ นี่แหละต้นพอกต้นไผ่เลี้ยงน้อง อ้อยดำ มังคุดยังบ่ลง ยังบ่เอาลงนะครับมังคุดเพราะว่าใบมันยังอ่อนอยู่ครับนี่ ต้นแขปลูกคู่กับต้นแขครับ ครับ บรรยากาศตอนแรงๆ ฟังเสียงกบเสียงเขียดครับ ครับอันนี้ก็เสาเที่ยงเขา โครงการ นั่งเค็ดเที่ยง ชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้กำลังหาสั่งอยู่ครับสั่ง สั่งกาสั่งกาหรือสั่งจิกอย่างบ่ว่างตัวนี้ครับน้ำไหลก็เลย ก็เลยห้าปลาก่อนเพิ่นว่าครับ สุดท้ายก็น่าจะเป็น ที่พัก พำนักที่นั่งเล่นของไอ้น้องเนี่ยมีมาเยี่ยมมายามมาว่า เดี๋ยวปูหญ้าคาขึ้นครับนะครับ ตรงนี้ครับอืม ตรงนี้ก็เป็น ครับอืม ปุ๋ยเขาก็ยังบริใส่เนี่ยปุ๋ยชีวภาพนี่ขี้ไก่อันเม็ดตรงนี้ไว้ตรงนี้ อันนี้ก็ พ่อแม่ตายายอยู่นี้ ครับ เนี่ย เก็บเขียดห้อง งม มันก็มีไร่หญ้าอยู่ปลูกยางละสองสามต้น มากไม้มากตอกอะไร มากนาวนี่ก็ได้กินไร่แล้วมีประมาณจะ สิบยี่สิบลูกไว้อยู่นี่เป็นพิจิตอ่ะ สะเดาหมดนี่ข่า แมงลักผักแมงลัก แมงลักเราปลูกไว้เนี่ยผักอีตู้นี่แหละบ้านเฮานี่แหละ เนี่ยมาซักซ้ำๆไว้พอได้กิน อันนี้น่าจะเป็นต้นอย่างน้อต้น ดอกงามด้วยต้นสะแบงต้นนั้นถ้า อยู่ในปั๊มเขาซื้อได้เนี่ยต้นโซโซกแซงโซกนะ โซลาร์เซลล์เขาก็อยู่นี้มือนี้ไม่ได้ปั๊มน้ำขึ้นเพราะมีแต่ มันมืดมือนี่มันบ่มีแสงอาทิตย์มือนี่ ครับ แล้วก็น้ำโซลาร์เซลล์เติมไว้เติมไว้ไว้หดต้นไม้ต้นตอก กล้วยอันนี้ก็เป็น ทุเรียนทุเรียนเรามีประมาณสามสี่ต้นนะทุเรียนครับ หมอนทองกับหมูซางกิงบ่ของ ผู้กองเพิ่นเอาให้ผู้กองอ้อเพิ่นเอาให้ หมานะครับ ปลูกเงาะ เงาะอันนี้เงาะ อันนี้โหระพา กะเพรา กล้วยนะครับ นี่อันนี้จะเป็น ยางนานี่ยางนา ยางนาที่เราปลูกไว้นี่ประมาณ สองร้อยต้นบางอย่างปลูกเป็นแถวไปนี่ ไปนี่ยางนานะครับอย่างยางนานี่ เขาปลูกไว้เป็นแถวต่อไปก็จะเป็นเสื้อนั่นเสื้อเฮ็ดละงูมาบ้านไว้นี่ พอได้กินว่าซาน อืมครับ โอเคนะครับบรรยากาศ ตอนเย็นๆ ฟังเสียงกบเสียงเขียด พอได้ บำบัดสุขภาพนะครับ อืม โอเคครับสวัสดีครับ